หวัดดีจ้า มาจ้า นี่เด้อจ้า มื้อนั้นเดือนถอนหญ้าออกเนาะ ถอนหญ้าผัก เอาเบิ่งจ้า เดือนปลูกมะเขือเทศเนาะจ้ะ เอามะเขือเทศไอ้ตำบักหุ่งเนาะ แล้วก็ผักอีตู่จ้า ผักอีตู่ ถั่วนิโกจ้ะ ไอ้นี่กะไอ้โหระพาจ้ะ กำลังเบี้ยน้อยๆ อยู่นะจ้ะ อันนี้กรีนบีน บักถั่วฝรั่งอะจ้ะ เนี่ย กำลังขึ้นเท้าเคลียเนาะจ้ะ จ้ะ เห็นบ่จ้ะ ผักเดือน งามอยู่เด้เนาะ ใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่จ้ะ นี่เนาะ จ้ะ เขือเทศก็ออกดอกแล้วเนาะจ้ะ เริ่มออกดอกแล้ว จ้ะ ผัก อันนี้กะบักถั่วพูจ้ะ ถั่วพู เดือนสั่งเม็ดมาจากประเทศไทยอะจ้ะ ให้น้องส่งไปรษณีย์มาให้ นี่จ้ะ มีสอง ถั่วพูติดอยู่สองต้น ต้นที่สาม รู้สึกว่ามันจะตายแล้วมั้ง มันบ่ออกยอดให้เดือนเลย นี่ก็พวกมะระ อันนี้บักถั่วฝักยาว แล้วก็มะระขี้นกจ้ะ อันนี้ผักกูด ผักกูด ผักกูดชนิดนี้กินได้อยู่เด้อจ้ะ แต่ว่ามันก็สิขมแหน่อยู่ ขม ขมคือจั่งยอดลิ้นฟ้า คือจั่งบักลิ้นฟ้าผักกะเดาจ้ะ ขมประมาณบักผักกะเดา ถ้าจะกิน อยากกินแทนผักกะเดาก็เก็บเอาไปลวกกินแทนผักกะเดาหรือดอกแคหรือยอดลิ้นฟ้าจ้ะ ประมาณนี้ กินได้เด้อจ้ะ กินได้อยู่จ้ะนี่ อยู่ในหนังสือบอกว่ากินได้อยู่จ้ะ แล้วก็เดือนก็เคยกินแล้วก็บ่เป็นหยังเลยจ้ะ เพราะว่าเดือนเป็นคนแพ้ง่ายเนาะ กินก็บ่เป็นหยังจ้ะ กินได้ นี่ก็บักถั่วจ้ะ ถั่ว มะระขี้นกต้นนี้งามอยู่เด้อจ้ะ มะระขี้นกพันธุ์ใหญ่เนาะ จ้ะ นี่จ้ะ กำลังงาม ปุ๋ยที่เดือนใช้อะ เดือนจะเฮ็ดเองเด้อจ้ะ จะเฮ็ดปุ๋ยฮอร์โมนนมไข่เนาะจ้ะ เฮ็ดเอง ผสมเอง หดแบบเดือนละเทื่อประมาณเนี่ย ตอนมันน้อยนี่หดเดือนละเทื่อ แต่ถ้ามันใหญ่แล้ว คิดว่าจะประมาณทุกอาทิตย์อะจ้ะ นี่บักเขือเทศ เอาบักเขือเทศพันธุ์นี่น่ะ หน่วยส่ำกำปั้นพู้นเด้จ้ะ ใหญ่ ใหญ่กว่ากำปั้นหนูอีก ไอ้ส่ำกำปั้นผัวพู้นน่ะ บักใหญ่เลยนี่ มันได้ฮอร์โมนเนาะ หดฮอร์โมนนมไข่ไปอาทิตย์หนึ่ง ใหญ่บักอย่างคักเลยจ้ะ ต่อมานี่กะ แครอทจ้ะ อันนี้หว่านไว้ถิ่มๆ คิดว่ามันสิบ่งาม บัดเอามาตากแดดแล้วก็เอาฮอร์โมนนมไข่อะ มาหดงามขึ้น อันนี้ก็ผักอีตู่จ้ะ ผักอีตู่บ้านเฮาเนาะ ผักอีตู่ก็กำลังงามเนาะจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ เห็ดก็กำลังสิออก ผักอีตู่ก็กำลังงาม เมื่อวานเดือนก็ไปเก็บเห็ดเผิ้งหวานมาได้สี่ดอกมาแกง ใส่กับเห็ดแชมปิญองจ้ะ นี่จ้ะ เห็นพี่ๆ มันบอกว่า น้องเดือนปลูกผักหยังแน่ คือบ่เห็นพะ นี่แหละจ้ะ อันนั้นถอนหญ้าเนาะ หญ้ามันรก มันก็เลยบ่เห็น อันนี้ นี่จ้ะ ผักอีตู่งามอยู่เด้อจ้ะ งามเนาะ เพิ่งปลูกผักอีตู่เทื่อแรกเด้นี่จ้ะ ตั้งแต่มาอยู่อเมริกานี่บ่ปลูกจักเทื่อ เพราะว่าปลูกจั่งใดมันก็บ่ขึ้น ไอ้ในเอามาก็บ่แม่นผักอีตู่บ้านเฮา บัดนี้ก็ให้พ่อส่งมาให้ ส่งไปรษณีย์ พ่อกับน้อง พ่อซื้อมา น้องส่งไปรษณีย์มาให้จ้ะ ส่งมาอเมริกาเลยจ้ะ ส่งมาให้แต่สงกรานต์พู้นล่ะจ้ะ แต่ว่าผักอีตู่มันเพิ่งงามเนาะ แดด 3-4 มื้อหว่างหั้นนี่ ผักเดือนน่ะงามขึ้น งามขึ้นเลย ผักมักแดดอีหลีจ้ะ นี่จ้ะ นี่ถั่วแหล่ ถั่วแหล่นะจ๊ะ จ้ะ งามอยู่เด้เนาะ ไปเบิ่งหลังบ้านกันต่อเนาะจ้ะ นี่บ้านเดือน หลังน้อยๆ จ้ะ มีห้องนอนสองห้อง ห้องหนึ่งห้องลูก ห้องลูกจะห้องใหญ่ แล้วก็ห้องพ่อห้องแม่จะห้องน้อย ลูกสามคนเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นเรดิช หมากหัวไชเท้าแดงอะจ้ะ เรดิช บ้านเฮาก็เอิ้นผักกาดหินล่ะ มันคล้ายๆ ผักกาดหินเลยกินลงไปแล้ว ไอ้นี่ก็พวกผักชีเนาะจ้ะ ผักชีจีน ผักชีลาว เดือนก็โรยผสมผสมกันไปจ้ะ นี่จ้ะ มันก็บ่ค่อยงาม มันบ่ได้แดดเนาะ มันอยู่ในฮ่ม มันบ่ถืกแดด มันก็เป็นประมาณจ้ะ นี่ก็ดอกไม้ ลูกสาวปลูกดอกไม้ไว้ อันนี้ผักชีก็ไปแล้วจ้ะ บ่รอดละ นี่ก็ต้นสตรอเบอรี่ เก็บกินหมดแล้วจ้ะ สตรอเบอรี่นี่ ต้นสตรอเบอรี่ เก็บกินหมดแล้ว อันนี้ก็ผักอีตู่ฝรั่งจ้ะ ผักอีตู่ฝรั่ง อันนี้ก็ใบบัวบก อันนี้ของแถมเด้นี่จ้ะ ใบบัวบก หมู่ย้ายบ้านเนาะ ปีหว่างหั้นหมู่ย้ายบ้าน บ่มีหม่องปลูกพะนะ เพิ่นว่าย้ายไปหม่องหั้นหม่องนี้ก็บ่อยากเอาไปนำ เพิ่นก็เลยเอามาให้แหมจ้ะ ว่านหางจระเข้นี่จ้ะ บัดนี้ก็เลยได้ของแถมมาเป็นอันนี้ อิหยังเกาะ ใบบัวบกติจ้ะ ใบบัวบกไทยบ้านเฮาเลยจ้ะ มีออกดอกพร้อม ก็คิดว่ามันสิตายแล้วเนาะ หิมะตกกบมันสามรอบ ตกแล้วก็เอาเข้าไปเก็บข้างใน บัดนี้มันก็เปื่อย บัดนี้พอตั้งแต่ฮ้อนเอาออกมา ก็เปื่อยบัดนี้ค่ะ แล้วก็ตกอีกก็เอาเข้าไว้บ้านอีก เอาออกมาอีกก็เปื่อยอีก นึกว่าสิตายก็บ่ตาย เออ เป็นยังบุญอยู่จ้ะนี่ อันนี้ก็เรดิชคือกันจ้ะ เรดิช ผักกาดหินบ้านเฮาก็เอิ้นว่าเรดิช ถ้ามันบ่ออกหัวก็คงสิเอาไปคั้นส้ม อันนี้มันก็ต้นน้อยอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวมันก็คงสิออก อันนี้ก็ใบบักกูดจ้ะ อันนี้ก็หมู่ให้เด้อจ้ะ หมู่ให้มา อันนี้ก็ นี่ต้นหยังเนาะ อันนี้ต้นบลูเบอร์รี่จ้ะ บลูเบอร์รี่ ซื้อมาได้ 3 ปีแล้ว เก็บกินซุปี แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าจะดก เพราะว่าเพิ่นได้ปุ๋ย อันนี้ก็มะเขือเทศอีกจ้ะ เขือเทศพันธุ์ใหญ่ ที่ว่าพันธุ์เท่ากำปั้นแหละจ้ะ แล้วก็มานี่ อันนี้คือถั่วลันเตา เก็บกินไปสี่รอบแล้ว เบิ่งมันออก ดกดกจ้ะ เก็บกินไปสามสี่รอบแล้ว เก็บให้หมู่กะพอง นี่จ้ะ มันเป็นพันธุ์หวานนะจ๊ะ หวาน อันนี้ก็ป่าบักเขือเทศอีกจ้ะ เขือเทศหลายคักจ้ะ เพื่อนๆ อยู่ใกล้ๆ นี่กะ เดี๋ยวเวลามันมีหน่วยแล้วเนาะ แวะมาเอาเด้อจ้ะ เดือนอยู่ซีแอตเทิลเนาะ มาบ้านเดือนได้เลยจ้ะ เดี๋ยวถ้ามันหน่วยใหญ่แล้วเดือนสิเฮ็ดยูทูบอีกรอบหนึ่ง สิถ่ายอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ให้เพื่อนๆ มาเอาไปกินเนาะ แบ่งปันกันกินเนาะจ้ะ ได้แบ่งปันได้ก็แบ่งปันจ้ะ ต้นใหญ่อยู่เด้อจ้ะ จริงๆ ทำไมถึงเดือนถึงปลูกบักเขือเทศหลายแท้ ผัวน่ะอยากได้บักเขือเทศน่ะ สี่ต้น สี่ต้นจ้ะ แต่ก็ปลูกหลาย เพิ่นปลูกหลายก็คิดว่ามันสิบ่ติดเนาะ บัดนี้มันติดหมดแหมจ้ะ มันขึ้นมาหมดบัดนี้ บ่มีหม่องเก็บวะ ขึ้นมาบัดนี้คิดว่ามันสิบ่งาม อยู่ในกระถางมันก็ขี้ร้ายเนาะ เดือนก็เลยเอามาลงนี่ บัดนี้งามซัดขึ้นซัดขึ้น มันได้ไอ้ฮอร์โมนนมไข่ที่เดือนเฮ็ดอะจ้ะ เดี๋ยวสิบอกวิธีเฮ็ดฮอร์โมนนมไข่เนาะ แบบง่ายๆ อุปกรณ์ในบ้านเลยจ้ะ บ่ต้องหาซื้อหยังเลย เพราะว่าเฮาซื้อนมอยู่แล้ว ซื้อไข่อยู่แล้วนะจ๊ะ มากิน อันนี้กะผักอีตู่ฝรั่งกำลังงามอีกแล้วจ้ะ โอ้ย จักเดือนสิเอาไปปลูกหม่องใดแน่เนาะ เบิ่งจ้ะ อันนี้กะเบี้ยน้อยมันอยู่เนาะ ไอ้ต้นอันนี้ ต้นบักเขือเทศ อันตำบักหุ่งเนาะ อันพู้นน้อยๆ พู้นกะบักพริกกะจ้ะ จักว่าสิรอด จักว่าสิเป็นหน่วยให้บ่บุเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง ไอ้รกๆ นี่ก็คือ ไอ้มิ้นท์จ้ะ มันงามหลายก็เลยตัดถิ่ม ให้มันป่งใหม่ อันนี้ก็ นี่จ้ะ หม่องเพาะไอ้ต้นผักอีตู่เนาะ โหระพา ผักอีตู่ ใบกะเพรา สงสัยอันนี้สิเป็นใบกะเพราเนาะจ้ะ เนี่ย ใบกะเพรานี่จ้ะ เนี่ย สองอันเนี้ย สงสัยจะเป็นใบกะเพรา อันนี้ก็คาดว่าจะเป็นโหระพาเนี่ย แหล่ๆ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็ผักอีตู่ คือกะเพราเบิดจ้ะ นี่จ้ะ เพาะไว้เบิ่ง เบี้ยมันเต็มอยู่บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เดือนสิเฮ็ดจั่งใดปลูก ถ้ามันใหญ่แล้ว คิดยากหาหม่องใส่ปลูกอยู่จ้ะ อันนี้ก็เรดิชอีกจ้ะ เรดิชหรือผักกาดหินเนาะจ้ะ อันนี้ก็เดือนก็ปลูกผักชี ผักชีไว้ถ้ากินเนาะ เพราะว่าปลูกในอันแปลงใหญ่น่ะมันบ่ใหญ่จักเทื่อ เดือนก็เลยเอามาเฮ็ดจั่งซี้ มันใหญ่เร็ว พอแต่มันใหญ่จักหน่อยก็เก็บไปกินมันหมด แล้วก็ปลูกหุ่นใหม่จ้ะ ผัวซื้อเม็ดผักให้กิโลหนึ่ง เม็ดผักไอ้ชี จ้ะ ผักชี เดือนก็เอามาโรยไว้นี่เนาะ ไหนจ้ะ นี่จ้ะ เดือนก็เอามาโรยไว้ นี่จ้ะ มาโรยไว้ อันนั้นก็เบี้ยบรอกโคลี จักว่ามันสิใหญ่บ่ดอก เดือนก็เฮ็ดไปทั่วทีปแล้วจ้ะ ลองผิดลองถูกไปปีแรกที่ปลูกเนาะ ซุปีนั่นก็ปลูกก็บ่งาม ก็บ่สนใจปลูกปานใด เพราะว่าเฮ็ดงาน ปีนี้เดือนบ่ทันได้กลับไปเฮ็ดงาน เดือนก็ปลูกไป แล้วบักถั่วฝักยาวจ้ะ กำลังเลื้อยจ้ะ บักถั่วฝักยาวกำลังเลื้อย นี่จ้ะ นี่ก็หลังบ้านเนาะจ้ะ นี่ก็หลังบ้านเดือน ผัวก็ตัดง่าไม้ออกหมดละ โล่งเลยจ้ะ นี่ก็ห้องเก็บของจ้ะ ต่อมานี่จ้ะ บักพริก โอ้ย เดือนจะต้องหากระถางมาเฮ็ดดีๆ แล้วเด้บัดนี้ นี่จ้ะ บักพริก พริกขี้หนูบ้านเฮาแหละจ้ะ พริกตำบักหุ่งจ้ะ อันนี้ต้นแอปเปิ้ล กินหมากแอปเปิ้ลแล้วก็เอาเม็ดมันมาปลูก มาฝังดิน กลบดินไว้ มันก็ขึ้นมาให้อยู่ โอ้ จ้ะ บักพริกมีสองกระถางนะ หนึ่งกระถาง กระถางนี่ แล้วก็กระถางนี่ ว่า 20 ต้นแล้วจ้ะ เดือนสิจั่งใดเนาะ บัดนี้นะจ้ะ อันนี้ก็คือผักชีลาวนะจ๊ะ ผักชีลาวจ้ะ เงียบ กันจ้ะ ผักชีลาว อันนี้ก็สตรอเบอรี่ อยู่ในกระถางนี่ของลูกสาวกลาง มื้อนี้บ่หดน้ำดอกจ้า รู้สึกว่าฟ้าฝนคือจั่งมันสิตกแหม บ่หดดอกจ้า เดือนให้เบิ่งส่ำนี้เนาะจ้ะ ว่าเดือนปลูกหยังแหน่เนาะ จ้ะ นี่ก็ผักอีตู่คือกันจ้ะ งั้นก็ส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า